พลังงานจาก กฎจักรวาลนะคะ ให้บอกผ่านไพ่นะคะว่าต้องการจะสื่อสารอะไร กับ Random ในวันนี้ขอไพ่สามใบช่วยบอกด้วยนะคะ จากหน้าไพ่นะคะได้ใบแรกก็เป็น Eight of Swords นะคะ ใครที่เพื่อนๆกำลังคิดพิจารณาอยู่นะคะ ใครเหล่านั้นที่เพื่อนๆกำลังคิดอยู่นะคะ เขาอาจจะบอกว่าให้เพื่อนๆออกจากความรู้สึกนึกคิดที่เพื่อนๆกำลังคิด คิดในที่นี้อาจจะคิด เรื่องราวเก่าๆนะคะ ที่เพื่อนๆกับเขาได้ผ่านกันมานะ เป็นไปได้ว่าเพื่อนอาจจะคิดในเรื่องของเขานะคะ ใครคนนั้นที่ได้ตัดจบกันออกมาแล้ว กฎจักรวาลบอกว่าให้เพื่อนๆปลดปล่อยได้แล้วนะคะ มีไพ่แปดไม้มานะคะ Eight of Wands นะคะ เอ้ย Eight of Swords นะคะ ให้เพื่อนๆปลดปล่อยตัวเองได้แล้วนะคะ จากใครคนนั้นที่เพื่อนๆกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ เพื่อนอาจจะคิด คิดในเรื่องของเขานะคะ ค่อนข้างจะหนักเลยนะ จากการดูนะคะ เหมือนยังจมอยู่ในเรื่องราวเดิมๆ ไม่ปลดปล่อยตัวเองนะคะ สามใบนี้นะคะ เราได้ถามจักรวาลนะคะ จักรวาลบอกให้เพื่อนๆปลดปล่อยตัวเองได้แล้วนะคะ ให้ตัวเองเป็นอิสระนะคะ จากการดูเนี่ย Ten of Swords <laughs> ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย เพื่อนกับเขาอาจจะมีการตัดจบกันไป แต่อย่างที่บอกค่ะ เพื่อนกับเขาอาจจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปไกลก็ได้นะคะ เออ แต่มันความแบบเจ็บปวดนะ เท่าที่ดูอะ ไพ่รัก ยังไม่ขึ้นใน ในหน้าไพ่นี้นะคะ แต่เหมือนเป็นการศึกษาซึ่งกันและกันนะคะ จากการดูนี่คือเพื่อนๆ เพื่อนๆถามว่าเพื่อนๆแอบส่องเขาใช่เพื่อนๆแอบส่องเขาตลอดเวลานะคะ เขาก็แอบส่องเพื่อนๆนะคะ จากจากหน้าไพ่นี้เพื่อนกับเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้คบหากันแบบ เป็นแฟนเป็นอะไรกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแค่คนคุยนะคะ ยังไม่มีสถานะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เพื่อนๆก็จมกับเรื่องนี้ค่อนข้างหนักนะ จริงหรือเปล่าเอ่ย เหมือนเพื่อนๆเนี่ยจะมีความคิด อาจจะคิดก็ได้ทำไมต้องเจอเขา กฎจักรวาลต้องการจะทำไมต้องเจอกันอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะคนที่มีความคล้ายคลึงกันเนี่ยมันเจอกันเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ เพื่อนอาจจะคิดก็ได้ว่าเขาก็ทำไมบางมุมเพื่อนๆคิดว่าเขาก็เป็นคนที่มีจิตใจดีน่ารัก น่าคบหาอะไรแบบนี้อย่างที่บอกค่ะเป็นคนจริงใจไว้ใจได้ ปรึกษาได้ คุณหรือเขาก็อาจจะเป็นแบบรักต่างวัยได้ด้วยนะคะเนี่ย ก็จะเป็นไพ่รักต่างวัยขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเอ่อ ต่างชาติได้อะค่ะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนกันมากๆเลยอะค่ะ เพื่อนอาจจะเป็น twin flame หรือจะเป็น soulmate กันได้นะคะ อาจจะเห็นเลขหกบ่อยนะคะ แต่เท่าที่ดูเนี่ย ถ้าคบกันแบบไม่มีสถานะ เป็นแค่คนคุยนะคะ แต่ intent ของมันค่อนข้างลึก เพื่อนหรือเขาเนี่ยมีความมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะ เอาจริงๆอะค่ะ คือตอนนี้ทั้งเพื่อนและเขานะคะ ก็อาจจะ อาจจะไม่ลืมกันแน่นอนนะคะ จากหน้าไพ่คือไม่มีทางลืมกันแน่นอนนะคะ และยังไม่ได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ จักรวาลก็เลยอาจจะบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ย หยุดคิดได้แล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา สิ่งที่เพื่อนๆจมมานานนะคะ แปดดาบนี่คือออกไม่ได้จากสถานการณ์ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยปลดปล่อยตัวเองออกมาเหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะ ให้เหมือนนกนะคะ อย่าไปจมอยู่กับอดีตที่ผ่านมานะคะ ให้เพื่อนๆเหมือนปล่อยวาง เดินออกมาจาก ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วนะคะ เหมือนอย่าไปคิดอะไรมาก อย่างเงี้ยค่ะ จากการดูนี่คือค่อนข้างเจ็บนะคะ ใครที่มีพลังงาน Random ในวันนี้ก็เจ็บหนักนะคะเนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ย ปลดปล่อยตัวเองได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาดู Random ในวันนี้นะคะ เหมือนผู้อ่านรับรู้ถึงพลังงานความเจ็บปวดได้ค่อนข้างลึกมาก เพราะว่าไพ่ ไพ่ขยายตอนจบนี่คือแบบ จริงๆแล้วเพื่อนๆและเขาก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองนะคะ แต่ยังจมกันอยู่เลยนะคะ ถ้าถามว่าจักรวาลต้องการให้ปลดปล่อยไหม ใช่ เขาต้องการให้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่ตอนนี้คืออยากให้ต่างคนต่างปล่อยพลังงานที่ไม่ดี เหมือนให้ตัวเองเดินออกมาได้แล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะอดทนมานานมากมายแล้วนะคะเนี่ย เจ็บกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ให้สถานะซึ่งกันและกัน เป็นแค่คนคุยคนคบหาแบบ ไม่มีสถานะ ไพ่ความรักก็ยังไม่เกิดนะคะ แต่เป็นความผูกพันเนี่ยมันเกิดนะคะ ไพ่ความผูกพันเกิด อาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆกับเขาอาจจะ คนที่เคยเจอกันมาในอดีตชาติ ถ้าคนเชื่อในเรื่องของอดีตชาตินะคะ เพราะมีไพ่หกถ้วยมานะคะ อาจจะให้มา transform มาเจอกันอีกรอบนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆอาจจะมีพันธนาการที่แบบเจ็บปวดกันอยู่ ไม่สามารถปลดปล่อยกันได้ จักรวาลก็เลยแนะนำว่าให้เพื่อนๆปล่อยตัวเองนะคะ เนี่ย ไพ่ใบนี้คือมีนกมา เนี่ยค่ะ ล็อกอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆอ่ะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะ ถึงจะเจ็บปวดเท้านะคะ เขา เขาค่อนข้างจะยืนอยู่บนหญ้าที่ทิ่มแทงเท้าเขาอยู่ น่าจะเจ็บปวดหนักมากๆเลยนะคะ จากการดูนี่คือ สิบดาบ แปดดาบนี่คือไม่ธรรมดา แล้วเพื่อนๆก็จะคิดจมอยู่อย่างเงี้ย อันนี้เรื่องจริงไหมคะ เม้นใต้คลิปได้นะคะ อันนี้คืออ่านตามไพ่นะคะ เราก็รู้สึกอยากให้เพื่อนๆนะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะ ถ้า ถ้าผู้อ่านจะแนะนำได้นะ อย่าไปคิดอะไรมากๆอะไรเงี้ย ในอดีตมันผ่านมาก็ให้มันผ่านไป ถือว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วกันนะ บางทีการเจอกันก็มันก็มีเวของมันนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ปลดปล่อยตัวเอง ถ้าเกิดว่าเรื่อง เรื่อง เรื่องตอนเนี้ยที่กำลังอ่านอยู่ เป็น Random ของใครก็แล้วแต่ให้ตัวเองได้เดินออกมาจาก สิ่งที่รู้สึกเจ็บปวดทรมาน เช้ามาก็จะนั่งคิดถึงเขา คิดถึงเขาทั้งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เกิดก่อสถานะใดๆที่ชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะคิดว่าเขาเหล่านั้นทำไมต้องผูกพันกัน ทำไมต้องเจอกันผูกพันกันแต่มันไม่มีสถานะใดๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า ถ้าความรู้สึกผู้อ่านนะ จักรวาลก็เลยอยากจะให้มาสื่อบอกเพื่อนๆที่กำลังทุกข์ใจ อาจจะทุกข์ใจมากๆนะคะ จากหน้าไพ่นี้คือ ถ้าซันสามารถที่จะฮีลทุกคนได้ก็อยากจะให้เดินออกมาจาก เอ่อ ความคิดหรือความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ ให้ทุกเพื่อนๆแบบ transform ตัวเองใหม่ เป็นเหมือนนกที่โบยบินนะคะ ให้อิสระภาพแก่ตัวเอง ตื่นมาก็ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ แอล จี บี ที คิว พลัส ได้หมดนะ เหมือนลุกขึ้นมาเจอแสงสว่างนะคะ ให้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีความมั่นใจอะไรก็แล้วแต่ให้เพื่อนๆกลับมาเป็นคนที่มีความมั่นใจอย่างนี้ค่ะ รักอิสระอะไรก็ว่าไปให้เพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่มีไลฟ์สไตล์ มี way อะไร ชอบแต่งตัว ชอบปลูกต้นไม้ ชอบเดินป่า ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบธรรมชาติ ชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ให้เพื่อนๆก็ไปทำตามที่เพื่อนๆชอบอะ แบบเนี้ย ปลดปล่อยตัวเองนะคะ จากพันธนาการที่เพื่อนๆอาจจะเหนื่อยมานานมากแหละ สถานภาพอะไรละ อะไรแล้วแต่ที่มันไม่ ไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกดีกับชีวิตของเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเดินออกมานะคะ อย่าไปจมกับความคิดใดๆนะคะ อย่าไปคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ไม่มีอะไรจะบอกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการดูนะคะ ใครที่ เออไม่ตรงกับพลังงานใครไม่เป็นไรค่ะ เราก็ถือว่ามาดูนิยายอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรืออาจจะเลื่อนผ่านไปเลยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับวันนี้ซันซันนี่ก็ไปก่อน บ๊ายบาย